สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ กัน อ่ะ คลิปนี้ เป็นดังคู่เอก คืนที่หนึ่งนะ ต่อจากคู่ ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวท มาดูสาวๆกันบ้าง
Here comes the history maker, the man, Becky Lynch. I tell you what,
ผู้ท้าชิงเนี่ย
state what Lynch has meant
Becky Lynch นะ
entertainment
เป็นผู้ชนะแมตช์
everywhere.
Royal Rumble ในคลิปเมื่อผ่านๆมาเนี่ย ก็เลยได้ ใช้สิทธิ์นะท้าชิงแชมป์กับ Bayley เป็นแชมป์โลกหญิง เปรียบดังคู่เอกคืนแรกอย่างที่บอกเลย
In WrestleMania. She won the first ever women's WrestleMania main event,
เนี่ย
capturing
ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว
titles that night.
ต่างจาก คู่ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทที่ ฟ้าสว่างอยู่
To stop that, she needs to be the absolute best version
จัดแบบรวบรัดไง
here tonight.
จัดแค่ สี่แชมป์พอ <laughs> คู่อื่นถือว่า เป็นคู่ทิปไป อยากจะจัด หลายหลายหลายคู่อยู่แต่ ก็ขี้เกียจอะ <laughs> เอาแบบ แชมป์สี่เส้นใหญ่พอ
She is a woman who
และเจ้าของแชมป์
to take
ฉายาโลโมเดล หรือคนไทยเรียกเรือจ้าง Bayley นะ เหมือนหลังฉากนี่นางเป็นคนดีนะ อารมณ์แบบเป็นที่รักของเพื่อนๆอ่า
A childhood dream to be on the grandest stage.
บทเขาจะให้ทำอะไรนางก็ทำหมดนะ
School papers about her.
ก็เลยได้ฉายาเรือจ้างนะ จาก แฟนๆคนไทย
She is the epitome of ambition.
มันก็จริงอะนะ
True role model.
ปั้นคนอื่นนะตัวเองนี่ จะได้แชมป์หรือเปล่าก็ ไม่ได้สนใจมาก
Here tonight, trying to prove she's worthy. Much easier said than done.
ทำเพื่อส่วนรวมเออ
Always at the top of her game.
คนดีแท้ มา แชมป์โลก คืนแรก เรสเซิลมาเนีย ผู้ท้าชิงนะ เบกกี้ลีน สาวไอร์แลนด์ เจ้าของแชมป์จากซานโคเซ่ ยู เอส เอ Bayley แม่เรือจ้าง
The referee letting our competitors take one final look
วันนี้จะ มาปั้น เบกกี้ลีนหรือเปล่า
at what match will be all about. The decorated
แม่
Women's World Championship.
เบกกี้นี่ ชื่อชั้นอะ เหนือกว่า Bayley เยอะเลย มาคอส ตึงๆคู่เอกคืนแรก ลุย
Women's World Championship being defended
จับเวียงก่อนเอาเจอศอกดัก
Prestige around the title.
เต็มกระบาล
It still carries a history of its previous iteration
จับมาเอ็กโพเดอร์ซูเพก
as title holders. Yeah, Byron, it's a title that represents the pinnacle of women in our sport.
เอาแปด เจอศอกดัก นี่แน่
Counter.
จับมาหักแขน
Jumping arm breaker.
แล้วก็เสริมแรงกระโดดทิ้งศอก
Debilitating elbow drop.
จับขึ้นมาต่อ ตบอัดไป แล้วก็ทำชินเบเกอร์
Not done yet.
สลัดทิ้ง
Into the dragon screw.
Bayley ก็เน้นเจาะยางเลยนะนี่
Into a leg lock, and look at this brutality.
อัดไปที่เข่า
Every strike more devastating than the last.
กระทืบขาโอ้โห
Leg.
เล่นขาจริงๆเนี่ย
Momentum's with Bayley now. Bayley is throwing everything she's
เบกกี้ขาเหลืองแล้ว
the man. Assaulting the cover by the
เอากดเลย
and
ยัง
kick out for the challenger. She's still
เออว่าแต่นี่
a lot of stamina left.
ถ้าไม่ตาย Bayley ก็ ไม่ได้เน้นขานะ ไม่รู้อะ โดนศอก
She catches Bayley with a counter.
จะมาสูตรไหนไม่รู้ เหวี่ยงไป
Sent into the
บัมจ้า
driving the elbow.
ลูกมาก็โดนต่อ
Game plan, Byron. What should Bayley's approach be against
ป้ายเลมอน หมายถึงใคร
Create and maintain
เราจับเสยไปแล้วเบกกี้
and for submissions.
บางป้ายก็
Stick and move and be very selective about when she rolls the dice.
ปันๆนะ เราทำอะไรครับ มูนซอลโอ้ย เมื่อกี้กรรมการแม่งบังเอา ก ด
At the end of the night, they have to pull out all the stops.
ยัง
She kicks out at one. Not getting
บางทีมุมกล้องก็แบบ
Gotta say something.
โคตรกวนประสาทจริง มาจับ
Underhook.
เป็น cross arm breaker
She fights her way out of the
บิดขึ้นมาต่อยครับเบลี่นะ ไม่ยอม จับเวียงไป โดน ดี ดี ที สวน คู่นี้เริ่มมาดีมากเลย
She begins to
ดูสูสี
back up, but doesn't
แต่ตอนนี้เบกกี้พุ่งไปซุยไซได้
dive. Pinpoint precision, right on target.
เอาละฮะ เริ่มตึง เอาบิดมาได้หักคอซะหน่อย
By Bayley.
จับเวียงใส่บันไดครับ แม่เบกโดนเต็มๆ จับอุ้ยอาดบันไดไปอีก เอาให้น่วม เอาไปอีกสามทีโอ้ย จุกจริง เอาเวียงไปรอบนี้ไม่โดนบันไดครับ โดนบัก วิ่งเกอร์ ขึ้นมารอ
Need to hustle back to the ring.
นับเจ็ด อุ้ยเบลลี่บอก
Seconds left.
มาตื่นตื่น
Tell she wants to put an end to this.
กระโดดขวางลำตัวครับโอ้โหโดดมาจากข้างบน
High above. You gotta be some special kind of crazy to do that.
เอาจับฟาดไปครับถ้าไม่ตายเก่าอะโอ
Lynch is looking worse for wear.
้ ซ้ำด้วยศอกอีก
Bayley closing in on taking this one.
ถ้าใครช้ำกว่าก็เสียเปรียบ
Stop in the leg.
เบลลี่ก็ขย้ำเลยนี่
Connected nicely there.
กระทืบไป ติดสตาร์ทแล้วเบกกี้ จับเวียงบันไดอีกโอ้โห สี่รอบแล้ว ทำไรครับ เอา โดนกระตุก เบกกี้ฟื้นตัวมา เบี่ยงทิ้งไป
And surely she hears
ขึ้นไป รอ
the referee's count has gotten to this point.
เอาทีบเกอร์
Well, if she does, maybe she...
เอาโดนเลยพลาดแล้ว
Bayley's got her where she wants.
โดนโลสแพน
Back from the rose plant.
กดเลย
Will stay champ. Two count.
โอ้โหทนได้นะ
Just barely able to kick
แหมขึ้นมาโดนเฉยครับ
in the bag. This is how much the championship means. You can see the sweat you're about to
ยันไปที่หน้าครับ
every
เบลลี่
And after a devastating move like that, Bayley now having to contend with the fact that it's not over yet.
จับลากมาโขก turnbuckle เอา ทำไรครับเวียงออกไป
To the outside,
แทงเข่า
precarious position.
ขึ้นเชือกเส้นสองแล้วก็เล็งสวยๆนี่แน่ headshot ครับ เป็น leg drop นะ ลงมาข้างล่างอีก
Here, the referee will count her out.
เอาบล็อกได้ครับเอาบล็อกไม่ไหวแล้วโดน
Uh-oh, look at this.
เป็นท่าหักแขนนะ
All the way across it. Desperately trying to find
เอาทนได้ครับเบลลี่ คู่นี้เน้นเชิงนะ ชั้นเชิง มามุมนี้มุมอับ
Lynch saw it coming.
ส่งกลับขึ้นไปเออ มาดูชัดๆหน่อยข้างบน วิ่งมัดโอ้โหไหลกระแทก ตอนนี้สามดาวแมตช์นี้ มาเอาสายบ้าง Manhandle Slam นี่ กดเลย อู้ยางนะโอ้โห
Take more than that to put the champ.
ก็ใส่ไม่ตายคนละทีละทนได้นะ อันนี้อะไรติดบั๊กนิดหน่อยอ่ะนี่ ว้าวเลยครับหมดแต่ติดบั๊ก เหวี่ยงเข้ามุมมาโอ้เจอเข่าดัก มาจับเหวี่ยง รอจังหวะ ทีแป๊กเจอทุบ แล้วก็ทำเป็น back suplex คู่นี้นี่ เน้นลองเชิงจริง มัด ตุยหลัง นี่แน่ เจอศอกกลับ มาทับเป็น Exploder Suplex ไปตั้งหลักก่อนโอ้ย ยายแชมป์มันดุเหลือเกิน
The referee's count here.
มาว่าฉันเป็นหมาแล้วตบบ้องหูเลย มาดุก็ดุ จับ เอา ดีนออกมาเจาะยางจ้า มันนี่ เวียงอัดบันไดนี่เจ็บไหม เนี่ยทำคนอื่นอ่ะตัวเองโดนบ้างนะเออ กำติดจรวด ขึ้นมารอครับแม่เบก
Beck's not backing down.
มันมันตุยยัง
Anyone.
นับไปเลยกรรมการ มาแม่ ชักช้า ยายบิลลี่ ต้องให้มาตาม บนระยะถีบกระเด็น เรือจ้างจะไม่ทน ไม่ทน ก็ โดน powerbomb เออ แอนไหม ไม่ทนเหรอฮะก็เออไง เอาละเริ่มเดือดแล้ว เดือดตั้งแต่เวียงใส่บันไดแล้ว อืมเรื่อยๆ ขึ้นไปรอเบลลี่ ขึ้นมาเร็ว
Gotta find a way back into the ring now.
อยากกลับบ้านแล้ว เอาขึ้นมาอ้าวอยากกลับบ้านจัดให้กลับบ้านเก่าไปนี่ Manhandle Slam ครับโกดเลย อู้ยังไม่กลับ เบลลี่บอกยังไม่รีบจ้า แม่ขึ้นมาโดนเฉย
What that kick out cost.
The champ might be running on fumes.
จับลากข้ามทวีป ไม่ถึง
The result she
ก็โดนศอก เหวี่ยงไม่เป็นแล้วหรือไงว่า เอ ไอ
Evade.
เอาจับเสียบทำเป็น cross arm breaker
Slam into an armbar. Beautiful combo.
Bayley สลัดออกมาต่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อย
And a live crowd doesn't get any hotter than this.
มาขอกอดหน่อยรักนะ นี่ฟาดไปครับ กด ยังอุ้ย Bayley ฉุนเฉียว อะไรฟะเนี่ย
Go away.
แม่เบคครับ จับเวียง แล้วก็ทุ่ม แล้วก็ชาร์จรอ จะปิดบัญชีมา Manhandle Slam เต็มๆ กด Bayley หน้าอย่างฟินเลย โอ้โห หลับไปแล้วครับ <laughs> แชมป์ใหม่ โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย เท่ากับว่าคืนแรก แชมเปี้ยนสองเส้นเลย ทั้งชายและหญิงนะ เป็น แชมป์โลกก็แรนดี้ออร์ตัน
Everything they had.
แชมป์โลกหญิงก็เนี่ยเบกกี้ลีน อีกสองคู่ที่เปรียบดังคืนที่สองเนี่ย จะเป็นไงอะเดี๋ยวรอดู ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย